สบายดีพี่น้องเนาะ ฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทยเนาะ แล้วก็ต่างประเทศนำเนาะ แล้วก็ FC ทุกๆ คนเนาะ ในมื้อนี้ก็ได้มาพบมาพ้อกับสาวแพคือเก่าเนาะ ตอนแลงเนาะ ก็ในมื้อนี้สาวแพก็พาพี่น้องมาใส่ฝุ่นเนาะ มาเบิ่งสาวแพใส่ฝุ่นเนาะพี่น้อง มาเบิ่งเลยพี่น้อง สาวแพใส่ฝุ่นหมากพริก แล้วก็ฝุ่นดอกไม้เนาะ ไป มาเบิ่งสาวแพเลยไป สาวแพก็สิบ่ได้เว้าหยังหลายเนาะพี่น้อง ยังมาใกล้ๆ พี่ก้อง ให้พี่น้องมาเบิ่งก้อง พี่สาวแพก็สิบ่ได้เว้าหยังหลายเนาะพี่น้อง สาวแพก็สิใส่ฝุ่นเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ฝุ่นให้พี่น้องเบิ่ง ฝุ่นก็งามอยู่เด้พี่น้อง ก็มีอัน ตอนที่สาวแพอันเฮ็ดคลิปกินส้มกับสาวทงเนาะ แล้วก็มี FC เพิ่นถามเข้ามาเนาะ คลิปโตที่ว่ากินส้มหมากม่วงอะเนาะพี่น้องเนาะ ก็มี FC เพิ่นถามสาวแพเข้ามาว่าชื่อช่องสาวทงว่าจั่งใดเนาะ ก็ชื่อช่องของเพิ่นก็คือสาวทงเซโนเด้อพี่น้องเนาะ ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเนาะ สาวแพก็ฝากติดตามเพิ่นแหน่เด้อพี่น้องเนาะ ก็ฝากติดตามเพิ่นเด้อ สาวทงเซโนเนาะ ชื่อช่องเพิ่นก็ได้ สาวแพก็ให้คำตอบ FC เลยเด้อ ตอบให้ FC เลยเด้อเนาะ ก็มี FC เพิ่นก็ถามสาวแพเข้ามาเนาะ ตอนที่สาวแพไปตลาดเนาะ ว่าสาวแพไปตลาดเนาะ กะว่าสาวแพไปหยังเนาะ กะสาวแพกะ โทรศัพท์ของสาวแพเนาะ หว่างอาทิตย์ก่อนหั้นเนาะ ก็คือว่าลูกสาวสาวแพน่ะ ลูกสาวสาวแพน่ะ เพิ่นหลิ้นโทรศัพท์เนาะ ก็เพิ่นก็ไปโดนถืกอันโตที่อันมันไปปิดช่องอะพี่น้อง ก็คือเวลาคนคอมเมนต์มาเนาะ คือบ่เห็นเนาะพี่น้อง ช่องสาวแพน่ะ คนก็สิเห็นสาวแพน้อยเนาะพี่น้องเนาะ สาวแพก็เลยไปฮ้านเพิ่นเนาะ ให้เพิ่นแปลงให้สาวแพเนาะพี่น้อง ก็สาวแพก็เลยแวะตลาดแลงแล้วเนาะพี่น้อง ก็มี FC เพิ่นคอมเมนต์ถามหาสาวแพอีกว่า สาวแพน่ะเฮ็ดคลิปสั้นเนาะ ก็ ສາວແພກະ ຕະຫຼາດມັນກະນ້ອຍພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກະມື້ນັ້ນມັນກະຄ່ຳແລ້ວເນາະ. ສາວແພກໍເລີຍແບບວ່າເຮັດຄລິບສັ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພຫຼາຍໆເດີພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍຂໍຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີພີ່ນ້ອງເນາະ ທີ່ຄອມເມັນບອກສາວແພເນາະ. ກະຢ່າລືມ ກະມີ ສາວແພກະປູກຜັກບົ້ງເນາະພີ່ນ້ອງ ມັນກະເລີ່ມງາມເຕີບແລ້ວ. ມື້ນີ້ກະຝົນຕົກໃສ່ເນາະ ສາວແພກະເລີຍເອົາຝຸ່ນມາໃສ່ເນາະ ໃຫ້ເພິ່ນໃສ່ຝຸ່ນເນາະພີ່ນ້ອງ. ມາຢູ່ເບິ່ງພີ້ລູກ ຍ່າງມາຢູ່ເບິ່ງພີ້. ແລ້ວກໍອັດເອົາແມ່ແບບນີ້ ແບບນີ້. ເພິ່ນກໍບໍ່ຢາກຈັບກ້ອງເປັນ ບໍ່ເກັ່ງເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ ລູກຊາຍສາວແພຕ້ອງຄອຍບອກຄອຍເຕືອນຕະຫຼອດເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ.
ພີ່ນ້ອງ ສາວແພກໍອາດຊິບໍ່ໄດ້ເວົ້າຫຍັງຫຼາຍເນາະ ສາວແພກໍໃສ່ຝຸ່ນຜັກເນາະພີ່ນ້ອງ.
ກົກໝາກຫຸ່ງຕົວນີ້ຖອນ. ສາວแพก็ใส่เบี้ยหมากพริกอิหยังเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง กะพี่น้องก็ได้เห็น พี่น้อง หลังจากสาวแพใส่ฝุ่นเรียบร้อยแล้วเนาะ สาวแพก็สิมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะ มันก็บ่ค่อยงามปานใดพี่น้อง มันออกเหลืองๆ รีวิวสวนอีกแล้วมื้อนี้ก็ได้ <laughs> เมื่อวานนี่ก็สาวแพบ่ได้อัดคลิป ก็เพราะว่าฝนมันตกเนาะพี่น้อง สาวแพก็เลยบ่ได้อัดคลิปเนาะพี่น้องเนาะ นี่ดอกไม้ของสาวแพ <laughs> เขียวขึ้นมาเริ่มงามแล้วพี่น้อง จักหน่อยดอกก็สาวแพก็สิมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งอีกเนาะ ผักบุ้งสาวแพก็เริ่มงามแล้วพี่น้อง กะได้มาพ้อกับสาวแพ มาอัปเดตอันสวนให้เบิ่งอีกเนาะพี่น้อง กะข้างหลังสาวแพเนาะ เพิ่นก็สิปลูกกกหมากกล้วยพี่น้อง สาวแพสิให้เบิ่ง <laughs> หมากกล้วยเพิ่นก็กำลังเขียวขึ้นมาเนาะ กะขอมกขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องเนาะ ที่เข้ามาเบิ่งสาวแพเนาะ แล้วกะที่อันคอยให้กำลังใจสาวแพเนาะ ที่คอยเข้ามาคอมเมนต์สาวแพเนาะ แล้วก็คอยติดตามสาวแพ แล้วก็คอยเบิ่งสาวแพ ก็ขอขอบมกขอบใจหลายเด้อพี่น้อง มือสาวแพก็อาจสิบ่สะอาด บ่สวยบ่งามเนาะ ก็ขอโทษขออภัยหลายเด้อเนาะ เพราะว่าสาวแพอาจจับอันขี้ฝุ่นมาตัวนี้เนาะ มันก็เลยแบบมือสาวแพก็บ่สวยบ่งามปานใดเนาะ กะคลิปสาวแพก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง กะอย่าลืมเด้อพี่น้องเนาะ กดติดตามสาวแพแหน่เด้อพี่น้องเนาะ กะในคลิปของสาวแพมื้อนี้กะขอจบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง สบายดี